ธรรมะในชีวิตประจำวันเรื่อง กัลยาณมิตร สนับสนุนให้คนทำแท้ง เป็นบาปอย่างยิ่ง สนับสนุนให้เด็กด่าพ่อแม่ เป็นบาปอย่างยิ่ง สนับสนุนให้คนไม่เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ เป็นบาปอย่างยิ่ง สนับสนุนให้พระสงฆ์แตกแยกกัน เป็นบาปอย่างยิ่ง สนับสนุนพวกนอกกฎหมาย เป็นบาปอย่างยิ่ง สนับสนุนให้คนชั่วเป็นผู้นำ เป็นบาปอย่างยิ่ง สนับสนุนให้คนเป็นชู้กัน เป็นบาปอย่างยิ่ง สนับสนุนให้คนทำธุรกิจสีดำ เป็นบาปอย่างยิ่ง